บ่อนการพนันที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างนะคะ โดยทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดสุรินทร์ได้สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองจับกุมนักพนันในบ่อนพนันกลางหมู่บ้าน ภายหลังจากที่มีชาวบ้านนั้นร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมค่ะ หลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะได้เข้าร้องทุกข์ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองสุรินทร์หลังพบมีการเปิดบ่อนการพนันเย้ยกฎหมายในพื้นที่ ซึ่งทหารกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดสุรินทร์เจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครอง ได้สนธิกำลังกันเข้าตรวจสอบการลักลอบเล่นการพนันบริเวณบ้านเลขที่ 123 บ้านโคกแซะตำบลสวาย โดยมีนางทุมสนศรีเป็นเจ้าของบ้านผลการบุกตรวจสอบนะคะสามารถจับกุมผู้ต้องหา คือนางปิยธิดาค้ำคูณซึ่งรับเป็นเจ้ามือและผู้เล่นอีก 22 ราย พร้อมกับของกลางเป็นเงินสดกว่า 3,000 บาท และอุปกรณ์การเล่นอีกจำนวนหนึ่งค่ะ โดยการสอบถามกลุ่มนักพนันนะคะทราบว่าที่กล้าเปิดให้มีการเล่นพนันโดยไม่เกรงกลัวการถูกจับกุมนั้น เนื่องจากอ้างว่าได้จ่ายสวยให้กับทางเจ้าหน้าที่แล้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมกับของกลางส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ครับ คุณผู้ชม